เรียนไปทำไม
เรียนเพื่อไปต่อยอด
อืม
มันดีทั้งกับชีวิตเขาแล้วก็ชีวิตเราแน่นอน
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องหาความ balance ให้กับชีวิต
เขาตัดสินใจได้อย่างแบบมีเหตุมีผลมากขึ้น
แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วอะค่ะหนูคิดว่าทุกคนทำได้นะคะ
ไม่มีแบบใครเดินแบบเดียวดายพี่พัดเอาแบบคำคมลิเวอร์พูลเลย you will never walk alone เนี่ย
อย่างแรกอ่ะคืออยากเห็น น้องๆเขาอ่ะเหมือนแบบถ้าต้องตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับการเงินตัวเองเนี่ยเขาตัดสินใจได้อย่างแบบมีเหตุมีผลมากขึ้น ถ้าตัดสินใจผิดหรืออะไรเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาน่าจะไม่ happy ซึ่งถ้าเขาไม่ happy เนี่ยองค์กรก็น่าจะมีผลกระทบแหละอยากให้ทั้งทุกคนอ่ะมีเหมือนแบบมีความรู้ทางการเงินทางการจัดการการเงินมีภูมิคุ้มกันที่ดีในเรื่องนี้จะตัดสินใจใช้จ่ายอะไรลงทุนอะไรเงี้ยคือแบบสามารถประเมินสถานการณ์ตัวเองได้อย่างถูกต้องว่าเป็นยังไงอันนั้นคือสิ่งที่คาดหวังครับอย่างตัวธุรกิจในส่วนของตัวแนะแนวเรียนต่อเนี่ยได้รับผลกระทบจากตอนช่วงโควิดอ่ะก็ต้องถือว่าเยอะซึ่งมันก็นำไปสู่ session ที่ปองอ่ะต้องไปคุยกับน้องๆว่า ถามอย่างนี้นะคือเงินเดือนอ่ะเรายังให้กันได้ปกติเพราะว่าเรา manage ตรงนั้นไว้ไม่มีปัญหาOT นู่นนั่นนี่อ่ะปกติส่วนของพวกแบบค่าคอมอะไรเงี้ยอ่ะอย่างส่งเรียนต่อมันได้ค่าคอมเนี่ยตอนนี้เราส่งได้น้อยนะค่าคอมมันก็น้อยคือคำตอบที่ได้มันน่าชื่นใจพี่พัฒน์เขาบอกว่า ไม่กระทบที่บริษัทอยู่ใน situation ที่อาจจะไม่ได้แบบอู้ฟู่เหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยเขาเองก็ยังรอดยังสบายเพราะต่างคนต่างมีแผนจัดการไว้ดีแล้วผมช่วยสถานการณ์ของบริษัทตรงนี้ยังไงได้บ้างซึ่งไอ้คำถามตรงนี้มันมาจากการที่เขาเห็นความจริงว่าเฮ้ยการเป็นพนักงานเนี่ยมันไม่ได้สีเขียวนะแต่ถ้าวันหนึ่งบริษัทมันมีปัญหาและมีผลกระทบจริงเนี่ยมันก็สามารถกระทบชีวิตเขาได้เหมือนกันมีมุมแบบมานั่งคิดกับแทนบริษัทมาช่วยบริษัทคิดได้ว่าเฮ้ยทำไงให้บริษัทกลับมาเหมือนเดิมปองเลยมองว่าเขาเริ่มมี mindset ของการเป็นแบบเจ้าของหรือเป็นผู้ประกอบการอ่ะคือมากขึ้นหลังจากที่เขามีความรู้เรื่องการเงินว่าเฮ้ยมนุษย์เงินเดือนไม่ได้สีเขียวอย่างน้อยแต่ถ้าวันนี้เรายังเป็นมนุษย์เงินเดือนเรายังอยู่กับบริษัทเนี่ยหนึ่งในหน้าที่เราต้องคิดคือทำไงให้บริษัทเนี่ยกลับไปในจุดเดิมได้หรือเติบโตขึ้นได้เพราะถ้าทำได้บริษัทก็ได้ตัวเขาก็ได้เหมือนกันเนี่ยอันนี้คือ mindset ที่เราเห็นในหลายๆคนมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
เรียนไปทำไมถ้าเรามีการ planning เรามีการแบบว่าเรามีวางบางอย่างให้มันแบบชัดเจนอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะทำให้เหมือนกับมันมีตัว remind เราเนาะว่าเฮ้ยตอนนี้เรามาถึงตรงนี้หรือยังคือมันเริ่มจากตัวเราเองก่อนพี่ก่อนที่จะไปถึงองค์กรนะอันนี้ที่มองกันเลยนะว่า ถ้าตัวเรามันยังวางแผนตัวเองไม่ได้อ่ะแล้วจะไปวางแผนองค์กรมันก็มองไม่เห็นภาพเหมือนกันแต่ถ้าเรามองภาพตัวเองออกแล้วเนี่ยว่าอีก1 ปี3 ปี5 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวองค์กรมันก็เดินไปข้างหน้าได้เอง ทีต้องการจะเก็บตังค์ให้ได้1 ปีเนี่ยให้ได้500,000 บาทสำหรับเอาไปแต่งงานตอนปลายปี แล้วมันได้จริงๆเออว่ะถ้าเรา planning ดีๆมันก็ได้นี่หว่าฉันจะเอาอย่างนี้ฉันต้องทำให้ได้อย่างนี้
อ่า
แล้วมันจะเป็นการ remind ไปเรื่อยๆครับผมว่าเฮ้ย เองต้องทำได้เองต้องทำได้ คือองค์กรจะเดินหน้าได้บางทีมันต้องแบบมันเริ่มที่จากคนนั่นแหละ
อืม
part ที่ว่าถ้าเราได้ planning ตัวเองเห็นแผนตัวเองชัดแผนองค์กรก็จะชัดตาม
คือเริ่มต้นนะคะคือหนูเป็นหนี้บัตรอย่างที่หนูบอกเจ๊อะค่ะเป็นหนี้บัตรตรงที่ว่า
อ่า
เป็นหนี้บัตรประมาณ5-6 บัตรอะค่ะและอีกอย่างเราติดเครดิตบูโรไปแล้วอะค่ะ เราคิดว่าทำไม่ได้หรอกถ้าเรายังเก็บ6กระเป๋าไม่ได้ให้เราเก็บทีละ2หรือ3กระเป๋าไปตามลำดับอะไรเงี้ยค่ะหนูไม่มีทะเบียนบ้านใดๆอะก็เลยที่อยากที่จะซื้อและอีกอย่างบ้านหลังเนี้ยมันก็ไม่ได้แพงมากอะค่ะ
อืม
มันสำหรับเราอะค่ะเราก็คิดว่าพออยู่ได้
อืม
พอที่ว่าจะผ่อนไหวแต่หนูก็ไม่ขาดผ่อนเพราะว่าหนูผ่อนเดือนละหมื่นหนูก็ต้องดิ้นรนอย่างที่บอกอะค่ะเจ
อ่า แล้วก็เลยผ่อนบ้านหลังนี้สำเร็จ แล้วพ
ใช่ค่ะ ก็
อเสร็จ
ขนาดที่ผ่อนบ้านหนูก็ใช้หนี้6บัตรอันนั้นนะคะไปที่เรียบร้อยค่ะพอหลังจากปลดเสร็จใช่ไหมคะเครดิตดีแล้วเราถึงได้ไปยื่นกู้ที่อุดรนะคะเจ๊เพราะเครดิตมันดีแล้วค่ะก็เลยไม่ได้ไปรบกวนใคร
อ่า อืม
ที่จะต้องกู้ร่วมอะค่ะหนูก็มีป้ามีแม่อะไรแบบนี้ใช่ไหมอะมันจะต้องไปรักษา30
อืม
บาทแต่ถ้าเราไม่มีทะเบียนบ้านเราไม่มีค่ารักษาใดๆตรงนี้ค่ะ30
อืม
บาทก็รักษาไม่ได้ เรียนเพื่อไปต่อยอด
อืม
เพราะเราอยากทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเอาเงินเรียนเนี่ยค่ะแล้วก็ไปเรียนธุรกิจด้วยค่ะอย่างนั้นอ่ะ อย่างหลานอย่างลูกหนูตอนนี้เลยนะคะเจ๊
อืม
มีบ้านมีรถทุกคนค่ะรถทุกคนที่จะต้องใช้จะต้องมีรายได้หมดค่ะถ้าเขาส่งในทรัพย์สินของเขาเองค่ะเขาจะภูมิใจในทรัพย์สินแต่ถ้าเขาเป็นหนี้ในทางที่ว่าหนี้เสียอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
จะคิดอย่างเดียวเลยว่าเงินไม่พอใช้เงินไม่พอใช้แบบเนี้ยค่ะ เงินเท่าไหร่ก็จะไม่พอถ้าเขาคิดเป็นหนี้แบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเขาผ่อนแล้ว มีทรัพย์สินแบบเนี้ยก็คือเขาก็จะมีกำลังใจทำของเขาอะค่ะเจ๊ ที่เป็นหนี้ไม่อยากทำงานแล้วทำงานไม่สนุกหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละคือความคิดที่ยังไม่เดินเข้าไปข้างหน้าแต่ถ้า
อืม
คืออยากให้ทั้งทุกคนเนี่ยมีเหมือนแบบมีความรู้ทางการเงินทางการจัดการการเงินมีภูมิคุ้มกันที่ดีในเรื่องนี้
องค์ความรู้ตรงนี้ครับมันไม่เคยมีสอนและมันเป็นเรื่องที่มันจำเป็นมากๆสำหรับ ปัจจุบันการนี้ก็คือ
แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วอะค่ะหนูคิดว่าทุกคนทำได้นะคะพี่